สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะในตับนกกันบ้างนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีนกวายุภักษ์นะคะ นี่นะคะลักษณะใบของบอนสีนกวายุภักษ์นะคะ เขาจะมีใบลักษณะนะคะ พื้นใบนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีหูของใบนะคะที่สูงนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ หยักจนติดสะดือเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะดือแล้วก็ก้านใบจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีเดียวกับอ่าพื้นใบนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีขอบใบนะคะเป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะหยักพริ้วค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะหยักพริ้วนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ ปลายใบแหลมเหมือนหางนกนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับอ่านกวายุภักษ์นะคะ เห็นไหมคะ ใบนี้ หูฉีกกว้างมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หูฉีกกว้างนะคะ รอยหยักฉีกจนถึงสะดือและก็ก้านใบนะคะ อ่าแล้วก็ลักษณะหลังใบนะคะ ลักษณะหลังใบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะ อ่าลักษณะสีของลำต้นนะคะ เดี๋ยวมาดูสีของลำต้นกันนะคะ สีของลำต้นของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะพานนะคะ เส้นสะพานด้านหน้าค่ะ เป็นสีดำนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเส้นสะพานเป็นสีดำนะคะ ด้านหน้า นะคะ ก็เป็น บอนไทยโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในตับนกนะคะ อ่าก็ หายากนะคะสำหรับนกวายุภักษ์นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนสีนะคะ ตัวหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมมากค่ะเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีนะคะ ก็มีโอกาสเจอพบเจอนะคะ ก็หา เก็บนะคะ และก็สะสมกันนะคะ ยิ่งถ้าเขามีอายุใบที่ มากขึ้นนะคะ นะคะเขาก็จะมีใบที่สวยและก็ใหญ่นะคะ สำหรับบอนสีนกวายุภักษ์นี่นะคะ นะคะ บอนสีในตับนกนะคะ ก็มีอยู่หลายตัวนะคะ อ่าก็จะมีนะคะ หลักๆที่ทั่วๆไปพื้นบ้านนะคะ ก็จะมี อ่านกกระทานะคะ อ่าแล้วก็จะมี นกสีอุสานะคะ อ่ นกเทเทวันนะคะ นกหัสดายุนะคะ สำหรับนกหัสดายุนั้นนะคะป้าแต้ก็มีอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ฟอร์มเขายังไม่สวยนะคะก็เลยยังไม่ได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แล้วก็มีนกวายุภักษ์นะคะ ที่ป้าแต้รู้จักนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะมารู้จักบอนสีนะคะที่มีชื่อว่านกวายุภักษ์นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะแล้วก็ข้อสังเกตนะคะเกี่ยวกับบอนสีนะคะที่มีชื่อว่านกวายุภักษ์นะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ได้ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับบอนสีนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมกันอีกค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ